อืมย่างไก่พี่น้องเมื่อนี่ อากาศหนาวๆแบบนี้ขอให้ไม่มีหิมะเนี่ยออกมาย่างไก่เลยออกมาย่างไก่ย่างปลาเลย แต่วันนี้ไม่มีปลามีแต่ไก่ อืมโอ้ยอีหยังมาจวดจวดอยู่ อืม ไฟแห้งโพดแบบนี้เอ้าเอ้าเอ้า ไม่ก้อนสุกซะเนาะ อืม พ่อใหญ่แหงว่าอยู่พ่อใหญ่ฝรั่งว่าโอ้ยเจ้าเสียนไปย่างให้มันอันอันทนหนาวเฮ็ดอีหยัง คือบ่อบเอาว่าสัตว์โอ้ยข้อยก็บ่มักอบเนาะพี่น้องข้อยก็ ติดนิสัยย่างข้อยก็มักมักบ่มันติดนิสัยมักนะแบบว่า ย่างเอาควันไฟเอาหยังสินะชอบแนวนี้ชอบบรรยากาศแนวนี้นะพี่น้องเออ ข้อยบ่มักก็เลยว่าข้อยมักแนวนี้ โอ้ว่าซั่นพ่อใหญ่นี่ว่า สงสัยสิคิดฮอดบ้านบ่พ่อใหญ่นี่ว่า เออมันก็เป็นบรรยากาศแบบ หนาวๆแนวนี้เราก็อยากดังไฟเนาะพี่น้องหนาวๆแบบนี้เลยอยากอยากก่อไฟอะเนาะ อืม กินแบบนี้ บ่เกี่ยวกับพ่อใหญ่ฝรั่งดอกเด้อพี่น้องอันนี้ข่อยกินผู้เดียวข่อยเด้อ กินกับหมาข่อยเพราะเขากินบ่ได้หลายดอกพี่น้อง อืม เพราะว่าอัน บ่บ่ กินข้าวบ่ได้หลายพี่น้องซุมื้อนี้ อายุเยอะขึ้นแล้วกินบ่ค่อยกินข้าวนะพี่น้อง อย่างพวกอันพวกของต่ำนี่ก็ อ้าวจวดคักแท้บ่ค่อยได้กินนะพี่น้อง อืม มันบ่อยากบ่พี่น้องเนาะพ่อใหญ่เห็นตั้งแต่ซื้ออันบักฮุ่งมาให้สองหน่วย เพิ่นไปร้านเอเชียนั่นล่ะเพิ่นก็ไปซื้อเองมาให้เฮาก็เป็นอยู่เด้อพี่น้อง พอซื้อมาแล้วบัดนี้บ่กิน บ่กินแล้วก็เอาไปถิ่มพ่อใหญ่ว่าโอ้เจ้าคือจั่งซี้บ่กินแล้วก็เอาไปถิ่มซะบ่เอาบ่กินเสียไว้เฮ็ดหยัง ถ้าถ้าบ่ถ้าบ่อันนี้ถ้าเฮาบ่ได้สั่งก็ซื้อมาเฮาก็เอาถิ่มแล้วเนาะ เราก็เลยว่าโอ้ อืมข้อยเป็นจั่งซั้นล่ะถ้าข้อยบ่กินเจ้าก็อย่าซื้อมาก็เอาถิ่มไปโลด สองหน่วยมาแต่ซื้อมาร้านเอเชียยังอัน ปลาแดกปลาร้าเนี่ยมันก็เน่าบ่เป็นดอกแต่ว่า มันแล้วแต่อารมณ์บ่ บ่แม่นใบทองบ่พี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่ว่าบ่แม่นใบทองบ่ เอาถิ่มโลดเด้พี่น้องปลาแดกสองอัน สองขวดเพราะว่าปกติข่อยก็บ่กินเป็นสองปีแล้วบัดพอที่นี่ พอซื้อมาให้เฮาเพิ่นก็รู้จักซื้อมาเนาะเฮาเฮาบ่ได้สั่งเฮาก็บ่แม่นเครียดดอกพี่น้องเฮาเฮาบ่บ่บ่ได้ สั่งบ่กินก็อย่าซื้อมานะเฮาบ่อยากเห็นเนาะเฮาบ่กินเฮาก็อย่าสิซื้อมา เอาถิ่มโลด <laughs> บ่คิดอยากพี่น้องบ่แม่นหยังดอก เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยฉันสิบ่ซื้อมาให้เธอแล้วเธอต้องไปซื้อเองเด้อบัดนี้ว่าซั่น อืม ดีแล้วล่ะบ่ต้องซื้อมาอันใดเฮาบ่กินนั่น มันเป็นช่วงที่แบบ บ่คิดอยากกินหยังก็บ่กินจั่งซี้นะพี่น้องข้อยนะ อืม เป็นซั่นตั่ว โอ้ยไก่สิไหม้ก่อนสุกซะบ่ กินอันนี้บ่ก็บ่กินพอถึงสิบขั้นบ่พี่น้อง กินไปกินไปแล้วก็ <coughs> เอาให้บักจอดซิมน้ำจักหน่อยแหน่หั่นนะ แต่เพิ่นบ่อยากให้หมากินอาหารคนดอกพี่น้อง อืมแต่ก็แจกแมวไปจักหน่อย แล้วก็ให้สัตว์นอกบ้านจังซี่แต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่หมาป่าหมาจิ้งจอกน่ะหมาจิ้งจอกโอ้ย เป็นสิบพี่น้องเมื่อคืนนี่อยู่ข้าง ข้างหัวเนาะพ่อใหญ่ว่าว้ายเอิ้นเอิ้นลูกเข้าบ้านเร็วๆว่าซั่นเนาะเอิ้นบักจอดเข้าบ้านเลยว่าซั่น หมาจิ้งจอกพี่น้อง มันเคยมาที่จะเอาไปให้เพิ่นเด้ว่าซั่นแต่เมื่อนี่ข่อยสิบ่ให้ดอก เพิ่นว่าเศร้าๆมันสิมาอันทำลาย สัตว์เพื่อนบ้านว่าซั่นแม่นเนี่ยตั้งแต่มื้อนั้นก็บ่เคยให้จักเที่ยแต่ว่าเขามาเองเด้พี่น้องรอบนี้ เขาพวกเขาจะมาเองนะเราไม่ได้เอาให้อาหารอีกแล้วตั้งแต่เอาไก่ให้ตัวหนึ่งวันนั้นน่ะ วันฮาโลวีนน่ะ ข้อยก็ตามภาษาข่อยเนาะข่อยซื้อมาไก่อบข่อยก็มาแบ่งให้สัตว์กินเนาะ เออข่อยก็โยนไปน้ำนอกหัวเนาะพี่น้องเบิดโตมันน่ะเนาะ บัดนี้อันรอบนี้ข่อยก็สิบ่ให้เขาดอกข่อยสิให้พวกไอ้กระรอกพี่น้องฉีกออกแล้วก็ให้กระรอก จะให้ล้อหน้าบ้านหมาป่ามันค่อยบ่มาหมาจิ้งจอกมันค่อย สิบ่กล้ามาเพราะมันมีหัวอันหม่องบ่มีหัวมันสิมาเกาะอยู่ข้างๆน่ะโอ้โหเมื่อคืนย้านคักพี่น้องเสียงมันคือเป็นตาย้านเถอะ อันอิหยังวะเสียง โอ้ย เสียงมันน่ะเป็นตาย้านตาย้านพี่น้องหมาจอกหมาในหั่นเนาะอืม นี่บ่อันป่านนี่มันได้กินแล้วบ่พี่น้องมันอยู่ตีนเขานะ ตีนป่าน่ะนะพี่น้องไอ้ ท้ายสวนข่อยพูน ละมันก็สิได้กินหอมมาบ่ ได้กินอาหารคนบ้างเนาะอืม มันก็สิมาเนาะ อย่ามามาทำลายเพราะอย่างนี้ว่าเด้อยาเด้เที่ยลูกเขาออกมาผู้เดียวสันบักจอดมันก็ออกมากลางคืนเนาะเขาก็เปิดไฟให้ตลอดมาน้ำหน้าน้ำบักลาตลอดนั่นล่ะมาเฝ้ามันอยู่บ่ไม่ปล่อยมันดอกพี่น้อง กลางคืนกลางเว้นก็บ่เคยปล่อยลูกอยู่ผู้เดียว อ่ะมันออกมานำ นะเลย อากาศดีสนอกก็เว้าไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะอืม เว้าเป็นหมู่เจ้าของ หนาวหนาวแนวเนี่ย หาแนวปิ้งย่างทอนแล้วโอ้จะเอาฮอทดอกออกมาปิ้งกันนั่น อืมฮอทดอกก็คือ คักที่เด่น เนาะพี่น้องเนาะเอาฮอทดอกออกมาย่างเนี่ยมันก็สิดีอยู่เนี่ยเนี่ย มาผิงไฟก็สิแม่นตัวเนาะพี่น้องเนาะอืมต่างผิงไฟ ขนาดอยู่ในอันอยู่ในตัวเมืองน่ะเนาะบ้านข่อยอยู่ในหมู่บ้านตัวเมืองน่ะ แต่มันน่ะเนี่ยหลังบ้านมันใหญ่น่ะเนาะเป็นสนามหญ้าใหญ่เลย ข่อยก็ยังดังไฟพี่น้องเพราะใหญ่นี่ว่า <laughs> ปวงคักแต่ว่าใครเนี่ยแต่อันมิตรหมู่พวกเราอยู่ข้างๆเราก็สิบ่สนใจ แต่ว่าปกติเจ้าสิไปดังอูดสุมแนวนั้นบ่ได้เด้พี่น้องเขาเอิ้นรถดับเพลิงรถเด้ เออ อันนี้ใครเนี่ยมันรู้จักกันนะบ่รู้จักกันน่ะเขาบ่อนุญาตนะพี่น้อง อืม แต่ว่าอันนี้ใครเนี่ยเฮาอยู่ใน ป่าเนี่ยเฮาก็ดังเฮาก็สุมเผาอิหยังก็ได้ตามใจอยู่ อืมเฮาอยู่ในป่านะพี่น้อง เอาไป สัพเพเหระเพราะเป็นหมู่เจ้าของอันย่างไก่ อากาศหนาวๆก็เว้าไปเนาะพี่น้องเนาะก็ทนฟังเอาเด้อ <laughs> เพื่อนฝูง ถ้าเพื่อนกันเขาก็สิเออ เฮาก็บ่มีอิหยังน่าสนใจดอกพี่น้องเฮาก็เฮ็ดตามกิจวัตรประจำวันเรา เราทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก มันก็เป็น เฮาก็ถ่ายทอดแต่ว่า หนึ่งวันเราก็ทำอะไรมั่งอะไรเงี้ย เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆคลิปนะพี่น้องบ่ได้ว่าอยากเด่นอยากดังเด้อ ก็แค่ว่าทำไป เพราะว่ามันสร้างรายได้แล้วเฮาก็ได้ ได้เงินพอได้อั่นซื้อขนมแมวอยู่เด้พี่น้อง อืม เพิ่งจะได้ไปนั่นแหละพี่น้อง เพิ่งจะได้ไปร้อยดอลลาร์นั่นแหละพี่น้อง ได้แล้ว อืม เนาะ อืมสงสัยต้องเอาอันนั้นแนวมางมกันนะ